กาลครั้งหนึ่งหนูน้อยหมวกแดงได้เดินทางเข้าไปหาคุณยายในป่าลึกลับ เธอได้พบกับลูน่าหมาป่าผู้ชาญฉลาด ลูน่ากวักมือเรียกหนูน้อยหมวกแดงด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน และสอนหนูน้อยหมวกแดงให้เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด เธออาจเดินทางไปพบกับอุปสรรคในป่า แต่จำไว้ว่านี่คือโอกาสในการเติบโต และไม่ควรกลัวที่จะผิดพลาด จงโอบรับความกลัวในวิถีที่ก้าวสู่ปัญญา หนูน้อยหมวกแดงจดจำคำที่ลูน่าสอนเธอและเธอเริ่มออกเดินทางหาคุณยาย เธอเดินลึกเข้าไปพบกับสะพานที่ผุพัง เธอรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเธอเปิดใจยอมรับกับความท้าทายจึงค้นพบกับความแข็งแกร่งภายใน และเธอก็สามารถเอาชนะความกลัวของเธอได้ เธอเดินหลงเข้าไปในดงหนาม เธอปรับตัวด้วยความยืดหยุ่นและอดทน พบรอยขีดข่วนบนแขนของเธอ และได้เรียนรู้ว่าความผิดพลาดเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพในตัวเธอ ขอบคุณหมาป่าผู้ชาญฉลาดที่ชี้ทางสว่างให้แก่เธอ